สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้นะครับมาตามกันสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่ 1 และชุดที่ 3 นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่ 3 ชุดพิเศษนะครับ งวดล่าสุด 527 นะครับตัดเล่นได้ 52 เข้าชุด 52 ตรงๆนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ ไปดูตัวเลขกันนะครับจะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ เอาละครับ ตัวเลข ก็จะประมาณนี้นะครับ เชฟอาจจะมองเป็น 2 ลักษณะนะครับคือมองว่าอาจจะเป็น 819 หรือ 879 หรือ 869 แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คล้ายๆเลข 5 อยู่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับ 579 569 นะครับน่าจะประมาณนั้น นี่นะครับให้ดูนะครับ มันอาจจะคล้ายๆว่าเป็นเลข 8 กับเลข 7 แล้วก็เลข 9 หรือว่าเลข 8 เลข 6 เลข 9 นะครับแต่มุมอีกมุมหนึ่งก็คล้ายๆเลข 5 อยู่นะครับอาจจะเป็น 519 579 569 นะครับอาจจะมองได้ใน 2 ลักษณะนะครับ ฉะนั้นแล้ว ก็ลองดูนะครับ FC ทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าตามมุมมองส่วนตัวของเชฟก็อาจจะ ตามที่ ลงไว้ให้นะครับก็อาจจะเป็น 869 879 819 แล้วก็อาจจะมี 579 519 569 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นชุด 2 ตัวก็จะเป็น 86 87 89 81 19 16 76 79 96 51 59 57 นะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วครับก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ สำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงชุดพิเศษ ชุดที่ 3 นี้ก็ถือว่าให้โชคบ่อยอยู่นะครับ ให้ตัวเลขเข้าบ่อยหลายงวดติดเหมือนกันนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวพาไปดูข้ามงวดด้วยนะครับ ข้ามงวดของปฏิทินชุดนี้นะครับตัวเลขชัดเจนนะครับ ตัวเลขชัดเจนนะครับก็ อาจจะมองว่าเป็น839ชุดเดียวก็ได้อยู่นะครับแต่ถ้าดูดีๆก็อาจจะมี8369เพราะว่าถ้าเราดูดีๆก็ตรงหางเลข3เนี่ยมันเหมือนจะขีดยาวลงไปนิดนึงอยู่ อันนี้นะครับให้ดูชัดๆนะ คือตรงเลข3เนี่ยเขาจะขีดยาวลงไปนิดนึงมันก็เลยทำให้คล้ายๆเป็นเลข6อยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนจะเป็น69นะก็อาจจะมองได้ว่าเป็น839นะแต่ถ้าจะมีเพิ่มเติมก็อาจจะเป็น8369นี่แหละครับ นะในชุด4ตัวนะครับอันนี้ก็ เป็นข้ามงวดนะครับข้ามงวดของ หลวงปู่สวงชุดพิเศษชุดที่3นะครับ ก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งแนวทางนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่ปฏิทินหลวงปู่สวงชุดดั้งเดิมนะครับหรือว่าชุดที่1นะครับ งวดล่าสุดหลุดไปนะครับสำหรับ465นะครับเพราะว่าไปออกข้ามงวดไปแล้วก็คือ45ตั้งแต่งวดของวันที่16พฤศจิกายนนะครับ แต่ว่างวดล่าสุดนะครับข้ามงวดก็ถือว่าไม่มาเหมือนกันนะครับข้ามงวดก็ไม่เข้านะครับในงวดที่ผ่านมาสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงชุดดั้งเดิมนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปเลยนะครับงวดที่แล้ว นะครับข้ามงวดก็ไม่เข้าตรงงวดก็ไม่เข้านะครับอ่ะมาดูกันงวดนี้จะกลับมาได้หรือเปล่าสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงชุดดั้งเดิมนะครับรูปแบบดั้งเดิม นะครับก็ถ้ามองจากจุดนี้อาจจะเป็น30แล้วก็อาจจะมี9ถ้าไม่9ก็6นะครับแล้วก็เป็น46นะครับ30 46 3 9 4 6 3 6 4 6นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ เอาละครับในช่วงท้ายก็มีแนวทางหวยซองที่น่าสนใจนะครับแอดวุฒล่างงวดที่แล้วให้ล่างขึ้นบนนะครับ52นะครับงวดนี้จัดมาก่อนในชุด ตามสูตรนะครับตามสูตรเต็มสูตรก่อนนะครับยังไม่ได้ตัดให้นะครับ เต็มสูตรนี้ก็จะเป็น50 60 80 90 51 61 81 91 57 67 87 97นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มสูตรของแอดวุฒนะครับ เดี๋ยวรอใบเน้นล่างให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ตามกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ แอดวุฒเด่นล่างนะครับอันนี้ก็เต็มสูตรมาก่อนนะครับ อีกหนึ่งใบแนวทางนะครับมังกรเมรัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งใบแนวทางที่ให้โชคต่อเนื่องมานะครับ ปี68ถือว่าเดินดีจริงๆนะครับเข้าบ่อยมากๆโดยเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับงวดที่แล้วก็สอบผ่านตรงๆวิ่งล่าง2นะครับเอางวดนี้วิ่งบน2วิ่งล่าง3นะครับ หลังจากที่ปล่อยสายวิ่งมาแล้วนะครับก็จับคู่ให้นะครับ ก็จะมี ชุดเด่นล่าง มี 35 36 56 นะครับ นอกจากชุดเด่นล่างแล้วนะครับ ก็ยังมีจับชุด 3 ตัวมาให้ด้วยนะครับ 3 ตัวบนก็จะมี 526 326 529 นะครับ แล้วก็เด่นให้ 2 คู่สำหรับบนนะครับ คือ 26 กับ 29 นะครับ ส่วนล่างก็จะเป็น 35 36 56 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางข้อมูลจากมังกรเมรัยนะครับ ในชุดต้นงวดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวดูชุดที่พิเศษขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ อีกหนึ่งใบแนวทางนะครับ ที่ต้องบอกว่าการันตีนะครับ สายวิ่งนี้บอกดุมาก ดุมากนะครับ เข้าติดกันก็ต้องบอกว่าหลายสิบงวดเลย เป็น10 10งวดเลยนะครับสำหรับหวยซองอสุนีบาทนะครับ นี่นะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ คือ 8 งวดหลังนี้ไม่หลุดเลยนะครับ 6 งวดหลัง 8 งวดหลังไม่หลุดเลย งวดนี้เด่น 4 นะครับ มี 41 กับ 42 นะครับแล้วก็มาดูอีกหนึ่งใบแนวทางนะครับ ที่เข้าตรงบนล่างในงวดที่แล้วแอดยืนนะครับแอดยืนงวดที่แล้วให้เด่นบนก็ได้ล่างด้วยนะครับ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับ งวดล่าสุดนะครับ งวดนี้จัดมา 2 ตัวบนเน้นๆนะครับ ชุดเต็มก่อนนะครับ ยังไม่ได้จัดชุดเน้น เอาชุดเต็มไปก่อนนะครับ ก็จะมี 1 3 1 4 1 5 1 9 2 3 2 4 2 5 2 9 4 3 4 4 4 5 4 9 5 3 5 4 5 5 5 9 นะครับ ก็เป็นใบแนวทางอีกหนึ่งใบนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านก็ติดตามแนวทางอยู่นะครับสำหรับแอดยืนนะครับ อีกหนึ่งใบแนวทางนะครับที่กำลังเดินดีเลยนะครับ เข้าติดต่อกันหลายงวดนะครับ นั่นก็คือหวยซองคนมีโชคนะครับก็ตั้งแต่ 1 พฤศจิกา 16 พฤศจิกา 1 ธันวาเข้าทุกงวดนะครับ มางวดนี้นะครับให้เด่น 1 บนนะครับ มี 1 2 1 8 1 9 0 1 7 1 6 1 นะครับ เด่นล่าง 5 นะครับ มี 5 3 5 4 5 8 0 5 7 5 แล้วก็ 95 นะครับ ใบนี้เป็นของแอดลุงหวังนะครับเจาะใจลุงหวังนะครับ หลังจากงวดก่อนเข้าบนเข้าล่าง งวดล่าสุดหลุดไปนะครับ งวดล่าสุดหลุดไปนะครับ ช่วงนี้เดินดีนะครับแอดลุงหวังนี่เข้าติดติดกันหลายงวด แต่ว่าเพิ่งจะมาหลุดงวดล่าสุดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับให้เด่น 5 กับ 3 มาเน้น 5 มี 5 3 5 4 5 6 5 8 3 4 3 6 3 7 3 8 นะครับ เม็ดเดียว 3 5 8 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ